สมแล้วที่มาจากโรงเรียนอินเตอร์ I am living in Bangkok จงทำประโยคเปลี่ยนประโยคให้เป็นอดีต พิมมาตอบว่า
I am living in รัตนโกสินทร์ค่ะ
อดีตไหมล่ะ
กว่าจะมาเป็นแบบกรุงเทพมหานครแบงคอกอ่ะมันก็ต้องเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ก่อน
แล้วสำเนียงดีด้วยอ่ะ
ใช่
ก็ถูกนะคะ
แต่จริง
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
นี่พวกแกได้ข่าวว่าวันนี้จะมีเด็กใหม่เนี่ยมาที่ห้องเราด้วยนะ
มา
จริง
หญิงหรือชายถามแค่นี้
น่าจะหญิง
ผู้หญิงเหรออีการ
ผู้หญิงค่ะ
โอ๊ยเอ้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
ก่อนจะเรียนครูมีเรื่องราวอยากจะบอกทุกคนให้ชื่นใจว่าเราจะมีเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ย้ายโรงเรียนมาจากโรงเรียนอินเตอร์ เดี๋ยวถามเพื่อนนะว่าเพื่อนชื่ออะไรนะลูกนะหนู มาเลยจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสิลูกชื่ออะไร
สวัสดีค่ะทุกคนพิมมานะคะ
เออแต่ถ้าเกิดไม่รู้ว่าโรงอาหารไปทางไหนพิมพ์มาถามเราได้นะ
มา
พิมมา นั่งหน้าเลยลูก
แกนั่งตรงนี้เลยพิมมา
ครูครับ รีบๆเลยครับวันนี้อยากรีบเรียนแล้วรีบเลิกครับ
โอ้โหนายบอลครูชอบเธอเวอร์ชั่นนี้มากเลยนะ
นี่
คนเราต้องรีบเรียนหาความรู้แล้วก็รีบเลิกเราจะได้ไปทำอย่างอื่นใช่ไหมลูก
ใช่ครับครู
เจตนาจุดประสงค์เธอดีมากแต่ครูไม่สอนถูกแล้ว วันนี้ครูไม่สอนค่ะ วันนี้ไม่สอนอะไรเลยแต่มีแบบฝึกหัดให้ทำ
อะไรนะ
คือพวกหนูยังไม่ได้เรียนเลยนะคะครูจะให้ทำแบบฝึกหัดแล้วหรอ
นี่มไหนแล้วคะ
มห้าครับ
มห้าแล้วลูกเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดครูเนี่ยตั้งแต่อนุบาลเลย จนถึงมสี่ครึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วมันผ่านหัวผ่านหูเรามาหมดแล้วทำได้แหละโอเคไหมพิมมา แจกแบบฝึกหัดลูกคนที่มาใหม่ย้ายมาใหม่ก็จะเดินบ่อยแบบนี้แหละเพราะว่าครูชอบให้โชว์ตัวไปข้างหลัง
ขอบคุณนะ
จะได้สนิทกับเพื่อนไงลูก เฮ้ย ไม่สนุกค่ะไม่สนุกไม่ตลกและไม่ได้หยอกด้วยค่ะนี่คือการถอนหายใจแบบยาวเพราะว่าเหนื่อยหน่ายหัวใจค่ะเป็นการสอบแบบฝึกหัดแบบทดสอบที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นฝีมือเด็กม ห้า
เพราะว่าคะแนนดีทุกคนเลย
เออ
ข้อสอบมันข้อสอบ
มันเต็มกันได้ยังไงยังงงอ่ะ
ใช่ไหมครับครู
ศูนย์ยกห้องค่ะ
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากรู้ไหมล่ะว่าพวกเธอตอบกันว่ายังไง
อยากรู้ค่ะ
เริ่มที่แก้มก่อนเลยนะเซลล์คืออะไร
เซลล์คือปีศาจในดราก้อนบอลค่ะ
เออ
เออจริงจริงถูกมากดราก้อนบอล
ตอบเราเลย ใช่
ตัวเขียวๆอ่ะ
ใช่ตัวเขียวๆป่ะ
ใช่ข้อนี้กูตอบงี้
เออ
ผิดค่ะ
เฮ้ย
เธอดูการ์ตูนกันเยอะมากไปไงความรู้คือเซลล์คืออะไรมันก็มีบอกอยู่สอนมาอยู่นะนายก้าว รูปที่เธอเห็นเนี่ยนี่นี่นี่
ครับ
รูปอะไร
รูปขาวดำครับ
เออ
เป๊ะ
ผิดค่ะ
อ้าว
มันคือรูปอะไรล่ะ
แต่มันเป็นสีขาวดำนะครับ
ต่อไปนายบอล
ครับผม
รูปอะไร
รูปเบอร์ครับ
เออ
พุ่งเลย
ก็จริง
ก็จริง
ขึ้นเป็นโบเก้แล้วน่ะ
ใช่มันเบลอร์มากค่ะถ้าจะชัดนะมันต้องชัดกว่านี้ค่ะ
จริงครับ
อันนี้เหมือนโหลดแบบโหลดแบบ
เสร็จเนาะ
เออ
ครูรีบโหลดอ่ะ
ทั้งนายก้าวทั้งนายบอลทั้งแก้มนี่แค่สามคนคนต่อไปความหวังของห้องเราได้ที่หนึ่งของเขตด้วยก้อย
ค่ะ
จงเติมคำที่หายไปให้ถูกต้องมีคำว่าชื่นมีคำว่าตืดมีคำว่าลื่นถ้าฝนตกทำให้ถนน
เปียกค่ะ
เออเปียกสิคะ
รางวัลที่หนึ่งของเขตของภูมิภาคอ่ะ แม่เธอต้องซื้อมาแน่เลย
อย่าง
คนต่อไปภัยพิบัติที่รุนแรงบอกมาหนึ่งอย่างพันตอบว่า
ตอนหนูโมโหหิวค่ะ
เออเวลาโมโหหิวนะอะไรก็เอาไม่อยู่หรอก
ขี้โวยวายด้วยนะ
ถูกปะล่ะเออ
แต่น่ารักนะน่ารักนะ
น่ารัก
น่ารักดีแต่ได้ศูนย์พิมพ์มาสมได้ที่มาจากโรงเรียนอินเตอร์ I am living in Bangkok จงทำประโยคเปลี่ยนประโยคให้เป็นอดีตพิมพ์มาตอบว่า
I am living in รัตนโกสินทร์ค่ะ
ใช่เลย
อดีตปะล่ะ
กว่าจะมาเป็นแบบกรุงเทพมหานคร แบงคอกอ่ะมันก็ต้องเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ก่อน
แล้วสำเนียงดีด้วยอ่ะ
ใช่
ก็ถูกนะคะ
อินเตอร์จริง
พวกเธอดีเนาะให้กำลังใจกันดีครูชอบมากนายกัตความหมายของคำว่าเวรกรรมในความคิดของเธอคือ
การที่มีครูเพ็ญศรีอยู่ในห้องนี้ค่ะ จริงเวรกรรมตามติดเลยค่ะเออเหมือนแบบเหมือนต้องชดใช้กรรมตลอดเวลาสี่ห้าปีที่อยู่ในโรงเรียนนี้
ดีนายเติ้ลจงเรียงประโยคจากคำที่ครูกำหนดมีคำว่าไถนามีคำว่าเห็นมีคำว่าควายมีกำลังและก็มีคำว่าฉันเธอเรียงว่ายังไงนะ
นางเห็นฉันกำลังไถควายครับ
เจ๋งสุดยอด
โคตรล้ำ
มัน abstract เป็นคำตอบที่ abstract มากคือแบบเหมือนเหมือนแบบควายมีเงินอะแล้วไปไถอะเฮ้ยเอาเงินมาเอาเงินมาสิวะ
เออ
พ่อ ครูพูดให้สำนึกสำเนียกไม่ใช่มือหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักส่งเสริมกัน นี่ม ห้าแล้วนะสมองมีแค่นี้ใครมาสอนห้องนี้ก็เหนื่อยใจสอนไปก็แค่นั้นไม่มีคำว่าใส่ใจในการเรียนไม่มีสักสิ่งสักอย่างเลย
อ่ะเสียงดังไปถึงชั้นสองชั้นสาม
ครับ
เออสวัสดีลูก
คนโมโหผอจะให้พูดเบาๆเหรอคะเป็นสีโมโหเป็นสีก็ด่าเด็กค่ะ
โอ้ยไม่ต้องไปด่าอะไรเด็กๆมันหรอกเอาใจเย็นแล้วก็ไอ้ไอ้ที่วันนั้นน่ะไอ้แบบฝึกหัดอะไรนั่นน่ะที่ให้ครูช่วยอ่ะเป็นไงเอาส่งให้ครูตรวจหรือยังล่ะลูก
อยู่บนโต๊ะครูเพ็ญศรีไงคะ
เออ
ผอคะมีส่วนร่วมกับเรื่องราวนี้ด้วยเหรอคะ
เออก็แบบฝึกหัดอันไหนอะแบบฝึกหัดไหนอะ
แบบฝึกหัดนี่ค่ะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเพ็ญศรีให้ให้ผอดูภาพนี้
เออ
เห็นภาพนี้เป็นรูปอะไรคะ
ขาวดำ
เนี่ย
เห็นไหมคะ
เป๊ะเลยค่ะ
อ่าอีกภาพนึงภาพนี้เป็นรูปอะไรคะ
เบลอ
นี่ไงเป๊ะเลย
เหมือนเหมือนเหมือนก๊อปปี้มาไม่ดีอ่ะ
ใช่ และผอก็สอนแบบนี้เป๊ะเลยค่ะ
งั้นเพ็ญศรีขออีกข้อหนึ่งนะคะ
อ่า
เปลี่ยนประโยคค่ะ I am living in Bangkok
เออ
เปลี่ยนให้เป็นอดีตคือ
I am living in รัตนโกสินทร์
เย้
Perfect Perfect
ไม่มีไม่มีวัวเลยควายล้วนๆเลยค่ะ
ก็ในเกาะรัตนโกสินทร์ไม่มีวัวไม่มีควาย
โรงเรียนนี้ไม่ใช่ควายเฉพาะเด็กๆค่ะผอก็ควาย
เฮ้ย หนักแล้วด่าได้ไงวะ
มึงออกไปเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอยู่ได้ไงวะ
รีบมาก
โง่อย่างนี้เป็นครูได้ไง
นั่นน่ะสิคะงงมากเลย
อย่างนี้สิถึงเลยเป็นผอไง
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า